โอเคครับผมสวัสดีท่านเอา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 ไอ้สัตว์ด่าด่ากูด่ากูเหรอ ด่ากูเหรอครับ ด่าใครไม่ด่ามาด่ากูไอชิบหายแม่งต้องเจอแบบนี้เลยครับโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับผมสวัสดีท่านรับชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมเซนิกแล้วนะฮะก็ ตอนนี้เราอยู่กันใน game Grand Theft Auto V หรือ gta ห้า นั่นเองนะครับกับ Mod The Flash นะฮะกับตัวละครอ่า มาสไรเดอร์ไฟขวัญใจของเรานั่นเองนะครับตอนนี้ยอดวิว คลิปของ มาสไรเดอร์ไฟพุ่งมากๆนะฮะตอนนี้ผมก็มาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็หลายคนที่ดูมาสไรเดอร์ไฟก็จะรู้ว่ามาสไรเดอร์ในเรื่องนี้มีอยู่ด้วยกันประมาณสามตัวที่ผมจำได้นะจะมีตัวสีเหลืองชื่ออะไรแล้วไม่รู้แต่ตัวสีดำก็ผมมันจะเป็นตัวโกงนะอืมมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบซึนๆตัวโกงๆนิดนึงนะครับนะมันชื่อว่าเดลต้านั่นเองนะครับเออไอเดลต้านะครับวันนี้ผมจะพาเดอะแฟตไม่ใช่พี่จะพามาสไรเดอร์ไฟไปสู้กับเอ่อเดลต้านั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปนะฮะ ขอให้น้องๆกระทืบไลค์ผมสักสามร้อยไลค์กันก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้มาสไรเดอร์ไฟของเราไป fight กับเดลต้านั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไป fight กันเราจะมาลายเคงคนแถวนี้กันก่อนครับนะอยู่ไม่ได้ครับผมถ้าไม่ได้ลายเคงเนี่ยนะฮะโอเคไป ไปเว้ยโอ้โหนู่นสาวๆครับผมแค่แค่สาวๆกำลังจะข้ามถนนครับเราจะไปต้อนรับเขาดีไหมนะฮะเออเดี๋ยวเราจะไปต้อนรับด้วยทอร์นาโด <laughs> ไปต้อนรับด้วยทอร์นาโดครับ ว่าไงน้องสาวหมุนนี่หมุนโชว์หมุนโชว์นี่นี่โอ้โหหมุนเป็นทอร์นาโดหมุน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 เข้าไปหมุนนี่ อ่ะฮะหล่นกันแบบ slow motion เป็นไงล่ะโอ้โหไฟไหม้กันเลยทีเดียว อะไรวะ <laughs> นี่ทำแค่นี้ไฟไหม้เลยเหรอทอร์นาโดผมเนี่ย สุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ นี่ไง ไปไหนแล้วไอ้บ้าเอ้ยรถโค้กละมึงนี่กูไม่ได้โฆษณานะเว้ยไอ้บ้าเอ้ยเอาให้ยุบเอาให้ยุบไปเลย เอาให้หลังคายุบบุบกันแล้วเนี่ยพี่ด้านหน้าพี่บุบบุบแล้วเนี่ยพี่ ยังไม่หยุดอีกนะพี่นะโอเค โอเคผมลืมปลดดาวออกครับผมอยากไฟกับตำรวจ part ที่แล้วผมยังไฟกันไม่มันกับตำรวจเลย นะครับขอปลดหน่อยเฮ้ยรถนี้คุ้นๆเหมือนรถไอ้นี่เลยรถของแฟรงกินมึงเอารถแฟรงกินมาทำไม <laughs> โอ้โหเย่เลยครับเย่ ล้อนี่เบี้ยวเลยเดียวไป อะไรพี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ นะฮะโอเคตำรวจมาครับตำรวจจะมาจับมาไรเดอร์เลยครับไม่มีทางหรอกครับบอกเลยนะ โอเคเราไปนี่ดีกว่าเฮดแท็ก ไปควักหัวใจคนกันดีกว่าควักหัวใจสาวโอ้ยนี่ไง ว่าไงน้องสาว โอเคเอากดผิดไอ้เหี้ยกูจะกด E ไปกดต่อย <laughs> ไปกดต่อยแม่งลอยเลย โอ้คนคนนี้ก็ได้ก็เอาเอาเอาโอเคเอาชิบหาย เอาไอ้บ้าเอ้ยไปกดแข่งรถเฉยเลยเฮ้ยพี่ผมไม่มีรถแข่งพี่ เออผมจะไฟกับตำรวจอยู่เนี่ยอย่าบอกนะตำรวจไปแข่งรถไอ้บ้าเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไงควักหัวใจป้า โดนสองเลยควักหัวใจเดียวควักไปอีกอันนึง บินครับผมบินครับผมอุ้ยรถนี้มันรถพอวอลเกอร์นี่ รถพอวอลเกอร์มาอยู่อะไรแถวนี้รถพอวอลเกอร์ฮะฮะรถพอวอลเกอร์นี่พอวอลเกอร์ตายไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอไอ้บ้าเอ้ย ฮะนี่มึงจะเอาไปแข่งอีกแล้วเนี่ยยับเยินขนาดนี้มึงจะเอาไปแข่งอีกเหรอฮะ เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยมียิงสวนด้วยครับ โอเคยิงตำรวจยิงตำรวจเลยมันทำเราเราจะมาแข่งรถ นี่ไงจวกแม่งเลยไอ้ห่ำเอ้ย อย่ามาซ่ากับพี่ เออเออดีมากนายดีมาก ดีแล้วดีแล้วดีแล้วอุ้ยเฮ้ยคนที่มาแข่งรถแม่ง มายิงตำรวจว่ะ สงสัยแม่งเฮ้ยทำไมรถมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ววะ เอางงเลยกูกูงงเลยเอาชิบหายโอเคเอาท่าใหม่ต่อเอาเป็นไอ้นี่ดีกว่า นะครับโยน นี่ไง ออกมาทำไมครับพี่ออกมาทำไมครับพี่ฮะไปแล้วโว้ยมาเลยเด้อไฟกูไปแล้วโว้ยเฮ้ยนั่นแน่นั่นนี่ไงมาทำไมครับพี่มา มามาหาผมใช่ไหมผมรู้นะมาหาผมไม่ต้องมาหาเราเดี๋ยวผมไปหาถึงที่เลย มาหาถึงที่ครับผมมาหาถึงที่เลย เจ๋งเจ๋งเจ๋งดิมึงเจ๋งนะครับเจ๋ง นะมีอีกไหมไม่ทราบว่ามีอีกไหมมีอีกไหมนะไอ้หำเอ้ยมีอีกไหม นั่นไงนั่นไงนั่นไง ออกมาต่อยกับผมดีแน่จริงอ่ะฮะ อ๋อยิงผมอ๋อยิงยิง ยิงยิงนี่มึงยิงบุบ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 ผัวบัวบับตาย เอาไปอีกดอกหนึ่งพี่ตำรวจเอาไปอีกดอกหนึ่ง เรียบร้อยตายโหงเลยมึง <laughs> ตายโหงเลยนะครับโอเค นะเดี๋ยวผมจะไปหาไอ้นี่ดีกว่า นะครับผมก็เปิดไอ้นี่กลับ ไปหาไอ้หมู่บ้านเกย์อ่ะเออ part ที่แล้วผมไปหาหรือยังวะ นะ เห็นเขาบอกว่ามันอยู่แถวๆไหนวะ เออผมยังหาแม่งไม่เจอเลย นะครับผมอยากไปมากเลย อยู่แถวไหนวะโอเคครับผมตอนนี้ผมวับมาแล้วฮะผมว่าแม่งใช่ด้วยเว้ย <laughs> นี่แหละไอหมู่บ้านเกย์ไอหมู่บ้านเกย์แดก ไอหมู่บ้านไม่ใส่เสื้อผ้าไอหำ ไอหมู่บ้านโรคจิตนะครับ <laughs> นี่ครับนะนี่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 นั่งอยู่มันกำลังอยู่ครับเดี๋ยวผมจะไป ไปเคาะประตูหน้าบ้านมันนะฮะ <laughs> เราจะใช้ท่าแรกพังหน้าบ้านแม่งเลย เฮ้ยนายเฮ้ยทำไมมันใส่เสื้อกันแล้ววะอ้าว เอางงเลยกู ตกลงมันใส่เสื้อกันแล้วเหรอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเทรนแล้วเหรอครับพี่เปลี่ยนเทรนแล้วโอ้ยไม่พังด้วยเว้ย ทำไมวะประตูมึงแข็งจังวะ อุ้ยเชี่ยประตูแข็งว่ะโอเคแม่งเข้าแม่งเลยกู ไม่สนเว้ยไหนไหน ไหนวะหมู่บ้านเกย์ไม่เห็นมีเกย์สักตัวเลยอะไรวะ โอ้โหเกย์กากเกย์กากเลย ไหนอะหมดแล้วเหรอ หมดแล้วแค่นี้เหรอ อ้าวไม่เห็นมี เขาเรียกอะไรวะ แบบมีประทัดโอ้มีเสียงซาวให้ด้วยนะครับ แหมเฟี้ยวสัตว์โอเคผมจะปลดไอ้นี่ดูว่า มันจะมากันไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมีคนวิ่งอยู่เมื่อกี้ตรงนู้นไปดูดิ นี่ไงนี่ไง เอาไปติดเสาเลยมึง เอา นี่ไงนี่ไง เอาตายแค่นี้เหรอ ทั้งหมู่บ้านมีแค่นี้เหรอโอเค ไปงั้นเราก็ไปดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่สนามบินครับเรานี่ไงนี่ไงนี่ไงคนหนึ่งคนหนึ่ง เออปล่อยไป <laughs> ใส่ไม่ใส่กางเกงด้วยนะครับเราจะไปหาเดลต้ากันที่ สนามบินนะครับเพราะว่าเรานัดกับเขาไว้ที่สนามบินเราจะไปไฟกับมันนะครับไปเดี๋ยวเราไปสนามบินกันดีกว่าไปเลย โอเคครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกำลัง หาเดลต้าอยู่นะครับไอเดลต้ามันอยู่ที่ไหนวะ ไอหำเดลต้า นะครับโอเคแม่งแหลกเลยเมื่อกี้นะฮะ อ่าตอนนี้ผมก็มีแผนที่จะเอา mod เอ่อเขาเรียกอะไร mod ภาพสวยออกแล้วนะครับ <laughs> เพราะผมคิดว่ามันน่าผมว่าคอมผมยังไม่ถึงเวลาที่ต้องใช้ mod ตัวนี้นะครับขอผมเก็บตังค์ซื้อคอมใหม่ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใช้ เอ่อ mod ภาพสวยกันใน ครั้งหน้าๆนะโอเคไอเดลต้ามันอยู่ไหน เดลต้า ไอเดลต้าบ้า นะครับเราจะสู้กับมันที่นี่นะครับเดี๋ยวผมขอไปตามหามันก่อน โอเคครับผมผมเห็นมาแล้วฮะที่จุดแดงๆคุณเห็นหรือเปล่าในแผนที่นั่นแหละครับนั่นงั้นนั่นเดลต้า ไอเดลต้าบ้าตอนนี้ผมใช้ท่าหนึ่งอยู่อุ้ยมันมาแล้วนี่ไงกูต่อยแม่งก่อนเลยอุ้ยโอ้โหมันสวนกูอะ โอเคมึงเอาอุ้ยมึงเอากับกูนักใช่ไหมมึงจะเอากับกูใช่ไหม ฮะมึงวิ่งไปไหน ฮะนี่ไงตบแม่งเลยเอาดิ เอาดีเอาดีมาดิ มาดิโอ้โห แม่งสวนกูไอ้สัตว์นี่ไง มึงจะเอาเหรออุ้ยโอ้โหต่อยต่อยกูเหรอฮะเดลต้าฮะมึงก็เป็นมาสค์ไรเดอร์เหมือนกูนั่นแหละอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับมึงอุ้ยแม่งวิ่งเร็วว่ะอุ้ยแม่งกระโดดมาแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอกเอา <laughs> ลบเองเฉยแบบแบบนี้ก็ได้เหรอเดลต้าแบบนี้ก็ได้เหรอครับฮะฮะ เอาวิ่งวิ่ง อุ้ยโอ้โหมีโยนมีโยนใส่กูก็โยนเป็นนะเว้ยเดี๋ยวมึงเจอกูอุ้ย อุ้ย <laughs> เชี่ยหลายดอกแล้วมึงเนี่ยอุ้ยโอ้โหเลือดเราจะหมดครับเราเราต้องรีบวิ่งก่อนครับไม่งั้นเลือดเราหมดแน่นอนนะฮะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไปด้านนี้แล้วไปด้านนี้แล้วนะครับ ไหนอุ้ยมาแล้ว อุ้ยไม่โดนว่ะไปไหนวะมาแล้ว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 โอ้โหต้องใช้ต้องใช้ทักษะการดูนะครับโอเค slow motion เดี๋ยวเราจะ slow motion นะครับพอมันมาใกล้เรา นะฮะคลิกขวาจะเป็นการ slow เฮ้ยมาแล้วอุ้ยไม่ไม่ทันว่ะ เจ็ดเค โอ้โหแม่งเท่ว่ะเดลต้าแม่งเท่ชิบหายเลยอุ้ยจริงๆผมก็ผมผมจะเป็นคนชอบตัวสีเหลืองมากกว่านะครับ นะเพราะว่ามันเท่นะครับผมเป็นคนชอบสีเหลืองแล้วนี่ไงกูตบแม่งเลย ไว้ไว้ไว้มาบ่นไว้ไว้มาบ่นไว้มาบ่นไว้มาบ่นในหำเอ้ย โอเคผมจะใช้ท่าควักหัวใจใส่มันแม่งอยู่ไหนแล้ววะโอ้ยนี่มันอยู่นู่นอยู่นู่นนะฮะเมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยกลับมาแล้วนะครับไหนไหนวะเอ้ยนั่นเนี่ย นี่ไง ท่าควักหัวใจ หวดอุ้ยเชี่ย ใช้ไม่ได้ผลว่ะถ้าอุ้ยไม่ตืบกูไอ้เชี่ยตืบกูนักใช่ไหม นะฮะมึงต้องเจอท่าหมัดรัวไปไหนแล้ววะ slow motion อุ้ยโอ้โหกลางกลางหลังเลยอุ้ยเต็มหลัง motherfucker motherfucker ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอุ้ย slow motion ตบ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 หวดนั่นไงอุ้ยไม่ตายเว้ย ไม่ตายเว้ยไม่กูไม่ตายเว้ย กูไม่ตายนะครับ อุ้ยผมว่าท่าทอร์นาโดอุ้ย ท่าทอร์นาโดแม่งทำอะไรมันไม่ได้แน่นอนเลยนะฮะเพราะว่ามันสามารถ บินไปไหนก็ได้นะครับ โอเคผมจะเอาท่า ท่านี้ดู นี่ไงนี่ไงเต็มหัวเลยมึง เต็มหัวไอ้สัส เต็มหัว ไม่โดนเว้ย ไปแล้วเว้ย <laughs> ไปแล้วเว้ย ไม่เอาดิเอาดิไหนวะกระจอกว่ะเอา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  เฮ้ยนะโอ้โหมาเร็วนะมาเร็วนะครับอุ้ยอะไรวะกระแทกนิดเดียวอุ้ย ไม่มีใครตายก็ไม่จบแล้วศึกนี้เนี่ย ศึกชิงนางอุ้ยไอ้บ้าหมุนไปติ้วเลยกู หมุนไปลูกคางเลยอุ้ยชัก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 ช่วยช่วยอุ้ยวะ อย่าอย่าทำกูอย่านะครับโอ้โหบักเลย อุ้ยช่วยฆ่ากูหน่อย โอเคมาแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อนเลือดผมจะหมดครับประเด็นคือเลือดผมจะหมด ไม่ไม่กูไม่อยากแพ้ในศึกนี้กูต้องชนะเท่านั้นผมจะใช้ทอร์นาโดครับเป็นไม้ตายทุกตายเจ็ดพร้อม ไปไหนแล้วไปไหนแล้วมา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 แล้วหมุนยอ ตายตายซะไอ้หำเอ้ยตายไปไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ไงอุ้ย เตะกูได้ด้วย โอ้โหไม่ตายเหรอวะ อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นหรือผมต้องปรับไอ้นี่ออก ผมไม่อยากปรับ โอ้โห ทำไมทำไมไม่ไม่ไม่มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ไหนแกอยู่ไหน มันไปไหนแล้ววะไปตรงฝั่งนู้นไปทำหาอะไรครับพี่ฝั่งนู้นอะฮะเดลต้ามันกลับมา โอ้โหกระจอก กระจอกมากเลยไม่เป็นไรครับตอนนี้เลือด <laughs> เลือดเรากำลังเพิ่มนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หมุน ไปไหนแล้วอ่ะ โอเคหมุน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 ใส่มาเลยหมุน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 ตาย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 แน่หนึ่งมึงตายแน่นอนนี่ไงตายไหมอุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเหรอไม่ตายไม่ตายใช่ไหม ฮะ มึงทำไมไม่ตายสักที ทำไมไม่ตายสักที มึงทำไมไม่ตายสักทีฮะ กูไม่ยอมแล้วเว้ย กูวิบแล้วนี่ฮะกูโกรธแล้วเนี่ยกูโกรธแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยนี่ไง slow motion แม่งเลย อื้อหือไม่โดน ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย เออแม่งเลยเออแม่งเลยนี่ไงไม่ไม่ได้ฟื้นนะมึงเนี่ยไม่ได้ฟื้น มาเก็บครับตายตาย <laughs> เดี๋ยวตาตายไปแล้วเดลต้า สงบศึกแล้วมึง ศพเดลต้าครับก็กองอยู่ตรงหน้าเราเป็นที่เรียบร้อย สรุปมาเลยเดอร์ไฟชนะ เฮ้ย motherfucker holy fucker ชนะเว้ยชนะเว้ยว้าวว้าวว้าวชนะแล้วโว้ยชนะแล้วโว้ยนะครับต้องวิ่งรอบนี้สามทียูฮู ชนะแล้ว motherfucker holy fucker ไปดูศพก่อนไปไหนละ ศพยังอยู่ไหม ยังอยู่ครับอ้าวหายหายเอาเดลต้าหาย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> นะครับโอเคนะฮะคลิปนี้ไม่รู้ว่าสั้นหรือยาวนะครับผมก็เล่นไปตามสามผมนะโอเคไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับนะครั้งหน้าอยากให้ตัวอะไร fight กับตัวอะไรคอมเมนต์มาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะฮะว่าจะให้ ใครสู้กับใครนั่นเองนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมเดลต้านะครับสงสารมากเลยนายดูนอนนอนท่าแดบเลยเนี่ยนะนายแดบแดบแบบนอนใช่ไหมโอ้โหนี่มันท่าแดบนะครับท่าแดบในตำนานนะฮะโอเค วันนี้ก็ต้องตบมือให้มาเดอร์ไฟของเราด้วยนะครับที่ทำภารกิจสำเร็จนะครับโอเควันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย